ซินแสมาสเตอร์ลิส
สวัสดีนะคะทุกท่านวันนี้นะคะพบกับ Master List ซินแสสร้างเมจิกให้ชีวิตมีทางออก วันนี้เราจะมาอยู่ในห้องครัวกันนะคะ คุณรู้ไหมคะฮวงจุ้ยห้องครัวเท่ากับสุขภาพ ดูที่ซิงค์หรืออ่างล้างมือนะคะ หรืออ่างล้างจานนั่นเองกับเตานะคะ ซิงค์คือธาตุน้ำเตาคือธาตุไฟไม่ควรอยู่ติดกัน แต่หากอยู่ติดกันนะคะพี่ริสมีเคล็ดมาให้ค่ะ คุณต้องวางต้นไม้อยู่ตรงกลางนะคะ น้ำจะได้ไม่ชนกับไฟ น้ำให้ไม้ก็คือซิงค์เนี่ยให้ต้นไม้เรา และต้นไม้เราให้ไฟอีกคือวัฏจักรการก่อเกิด ก็จะทำให้คนในบ้านสุขภาพดีแข็งแรง อย่าลืมนะคะ Wealth is health health is wealth ความร่ำรวยที่แท้จริงคือการมีสุขภาพที่ดีค่ะ